Hey, I'm sorry, I got famous in the motherfucking hurry. Uh.
หน้าหนาวนอนเฝ้ากระท่อมนาดอนเห็นหลังคาดูดี
โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมช่องเอ็มขี้ละน้องนะครับ คือวันนี้เราก็จะมา คือมาอัปเดตน้องเชอรี่นะเนื่องจากมรณภาพนะครับ ทุกคนก็คือวันนี้ วันนั้นน่ะเราไปเทพนครกันมาใช่ไหม ทีนี้มันดังมันขี่ได้นี่แหละทุกคนมันขี่ได้ แต่คือมันดัง เราก็ซีเรียสนะทุกคนจะก็หรือทำไมทุกคน อัพสเต็ปขึ้นมาอีกหน่อยนึง
Wow.
เพื่อให้แรงนะทุกคนคือว่าเราเล่นเยอะเกินมันถึงพังนะแต่เดือนนี้เป็นเดือนสวยของผมนะทุกคนก็ ร้อยน้องกะทิก็พัง น้องเชอรี่ก็พังรถยนต์ก็มาเปลี่ยนยางนะทุกคนกลายเป็น ช็อตทุกคน เลยผมไม่ได้ทำคลิปสองอาทิตย์นะทุกคนคือว่าติดงานศพลุงด้วยก็เออคือวันนี้เราก็จะทำอัปเดตนะคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตนะแต่คือว่าอยากเรายังเดี๋ยวเราอัปเดตที ของมาครบ ช่างทำเครื่องเสร็จเราก็จะอัปเดตทีว่าเป็นยังไงแต่คือว่าวันนี้อัปเดตคร่าวๆก่อนว่าเราทำนะทุกคนก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคนเพราะผมตังค์ไม่มีละหมดละ ผมต้องขายเสื้อผ้าหมดแล้วเนี่ยทุกคนไม่มีตังค์ทำอย่างอื่นแล้วทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปคือว่าวันนี้เราก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงดีว่าให้ผมทำสเต็ปอะไรดีตอนนี้มันเป็นหกสี่เฮ้ยหกสามชักห้าทุกคนคือว่าเพื่อนๆก็เม้นมาเยอะว่าให้ผมทำสเต็ปอะไรดีก็เม้นมานะจ๊ะ คือใจผมนะอยากทำซี่วาว แต่คือว่า เรามี ค่าใช้จ่ายมันเยอะเลยเราก็ไม่ทำก่อนเอาไปทำแบบ อัพสเต็ปขึ้นมาหน่อยเป็นอาจจะหกสี่ สักเจ็ดหรืออะไรก็ ว่าไปนะทุกคนคือว่าตอนนี้เราก็ ทำอันนี้ไปก่อนแล้วก็น้องอาทิตย์ก็ อาทิตย์หน้าก็ได้ทำคลิปแล้วก็เพราะว่าสั่งของมาแล้วก็ของยังไม่มาก็รอของอยู่นะ แต่ของดีแน่นอน วิ่งแน่นอนคันเนี้ยน้องอาทิตย์ก็วิ่งคือว่าเราก็รอก็รอช่างทำเสร็จนะเราก็ได้ดูกันโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็อัปเดตคลิปต่อไปนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มคิดน้องสำหรับวันนี้เราก็ไปกันก่อนทุกคนโอเค